ตอนที่ 12 เฉิดดับไฟแล้วจะเดินออกไปยังห้องอาหาร หากแต่ตรงประตูนั้นเอง หล่อนสวนทางกับชายหนุ่มผิวคล้ำ ร่างสันทัดคนหนึ่ง ไม่ทราบว่าคุณสงครามยังอยู่ในห้องหรือเปล่าครับ เขาถาม ทีท่าสุภาพเกรงใจ หญิงสาวเหลียวไปมองทางห้องกว้าง ซึ่งมีพนักงานในฝ่ายนั่งทำงานรวมกันอยู่หลายโต๊ะ เห็นมีใครบางคนยังคงเดินอยู่ไหวๆ ระหว่างความมืดสลัว จึงชะโงกหน้าเข้าไปถาม คุณสงครามไปทานข้าวแล้วยังจ๊ะตัน ไปแล้วค่ะ สักครู่เอง ดังนั้นหล่อนจึงหันกลับมาถ่ายทอด เขาพยักหน้ายิ้มยิ้มขอบคุณ หากก็ยังเอ่ยต่อ ผมมาจากโรงงานฮะ ผู้ชายคนนั้นบอก อ๋อ เฉิดหัวเราะมิน่าล่ะ ดิฉันรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นคุณ ไม่ค่อยได้เข้าบริษัทดอกเหรอคะ ถึงได้ดูเป็นคนแปลกหน้าแบบนี้ เข้าครับ แต่เข้ามาที่ฝ่ายการเงิน มาแล้วก็กลับ ไม่เคยเดินตระเวนแวะโน่นแวะนี่สักเท่าไหร่ เขาชี้แจงเรียบๆ วันนี้เลยมาหาคุณสงคราม เพราะเราจะต้องเข้าประชุม QC ด้วยกันพรุ่งนี้ อ๋อ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ประชุม QC หล่อนนึกขึ้นได้ ปีเนี้ยผมถูกส่งมาเป็นผู้แทนกลุ่มโรงงานนะครับ เขาพูดต่อ ในตาจับอยู่ที่ดวงหน้าหล่อนแน่วนิ่ง คล้ายกับไม่อยากจะเลิกการสนทนา ทุกปีไม่เคยมา แต่ปีนี้ถูกจับให้เป็นประธานกลุ่มแทนพี่โสรัตน์ที่แกไปดูงานญี่ปุ่น ก็ดีครับ จะได้มาพบปะใครต่อใครที่นี่มั่ง ไม่งั้นจะกลายเป็นคนนอกเข้ากรุงไป คุณอยู่กับบริษัทมาตลอดเลยเหรอคะ กี่ปีแล้วอะพอจบเทคโนพระจอมเกล้าแล้วผมก็เข้ามาที่นี่ อยู่ที่นี่มาตลอดเลย8 ปีกว่า โอ้โห เฉิดอุทานเสียงใส ริมฝีปากสีชมพูสดแย้มออกจากกัน ชวนให้อีกฝ่ายหนึ่ง ถือโอกาสเพ่งพิศในตากลมดำ จมูกโด่ง วงหน้ารูปไข่จิ้มลิ้มพริ้มเพราของหล่อน ตั้ง8 ปีกว่าแล้วเหรอคะ ครับ เขาตอบ แล้วคุณล่ะฮะ ผมคิดว่า เคยเห็นคุณสักหนหรือสองหนน่ะจำไม่ได้แน่ เมื่อไม่นานเท่าไหร่นี้เอง คงตอนงานเลี้ยงหนนึงมั้งคะ เฉิดตอบ พลางถาม และนี่คุณไม่ไปทานข้าวหรอกเหรอ ผมเรียบร้อยมาแล้วล่ะครับ ก่อนเข้ามาก็แวะโรงอาหารนิดนึง เขายังคงเดินตามคอเคียงมากับหล่อน จนกระทั่งใกล้ถึงบันไดไปสู่ห้องอาหารของบริษัทจึงขอตัว เฉิดไม่สนใจเขาเท่าใดนัก หล่อนเพียงแต่พูดเรียบๆว่า เดี๋ยวเจอคุณสงคราม ดิฉันจะบอกว่าคุณมาคอยนะคะ จะให้บอกว่าใครต้องการพบล่ะคะ เขายิ้มนิดๆเมื่อตอบ บุเรศครับ ผมจะรอเขาที่ห้องหนังสือนะครับ ขอบคุณ ผู้ชายคนนั้นยังคงมองตามร่างอ่อนแอนของเฉิดไม่วางตา แล้วจึงหันกลับไปยังทางเดินระหว่างห้องข้างล่าง เลี้ยวเข้าไปในบริเวณซึ่งเรียงรายด้วยตู้และชั้นเปิด บนโต๊ะกลางมีหนังสือพิมพ์รายวัน นิตยสาร และวารสารหลายต่อหลายฉบับสำหรับบริการพนักงาน สักครู่สงครามก็มาถึง เป็นไงได้ข่าวว่าเป็น leader QC ปีนี้เหรอคุณ บุเรศพยักหน้าขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเลื่อนเก้าอี้นั่งลงใกล้ๆนี่ผมยังเขียนรายงานไม่เสร็จเลยอ่ะไอ้คำว่าทำไมอะไรใครเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยแค่ฟังก็ง่ายหรอกนะคุณสงแต่รายละเอียดมันแยะเราเองเคยเป็นแค่สมาชิกกลุ่มพอต้องตกเป็นหัวหน้าใช่จะแย่เหมือนกันน่ะ เท่ากับเพิ่มงานขึ้นอีกสงครามเห็นด้วย แต่ก็เอานะเผื่อสักวันมีโรงงานเองจะได้เอาระบบ QC ไปใช้ โอ้โห บุเรศอุทาน พูดอะไรอย่ายิ่งอย่างนั้นล่ะฮะ เอาหรือไม่จริงล่ะคุณน่ะขยันจนลือเลยละนะทำงาน8 ปีเงินเดือน9พรวดพรวดขึ้นมาถึงขั้นเนี้ยเรียกว่าไม่เลวเลย สงครามชมเชย ใจคอจะเก็บเงินเก็บทองไปถึงไหนแล้วนี่ถ้าใครเขามาประมูลตัวไปเงินเดือนแพงลิบลิ่วจะไปหรือเปล่าล่ะ โธ่คุณสงก็รู้ผมชอบช้าๆแต่มั่นคงนะครับ บุเรศบอกถ้อยคำที่เปล่งออกมามีลักษณะค่อนข้างถ่อมตนขณะพูดใจก็กระวัดถึงสตรีสาวเมื่อสักครู่เพียงได้คุยกันครั้งแรกก็อดไม่ได้ที่จะต้องตาติดอารมณ์ในตากลมดำคล้ายมีแววเศร้าแกมอยู่ในประกายร่าเริง ว่าแต่ว่าผู้หญิงเมื่อกี้ เอาแล้วสิอีกคนแล้วเหรอ สงครามส่ายหน้า เอ๊ะเชิดนี่สงสัยมีเสน่ห์นะตอนเนี้ยทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มดึกฮือฮากันให้กลุ่มเลยแหละแกเพิ่งเป็นไม้ อ้าว อีกฝ่ายหนึ่งร้องหน้าตื่นแสดงว่าไม่รู้เรื่องเลย หรือฮะตายผมนึกว่าแกยังโสดท่าทางเด็กๆเนี่ย เด็กแต่ยาแล้วคุณจะว่าไงล่ะ บุเรศอึ้งระบายลมหายใจเบาๆสามีแกอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า เขาซักต่อด้วยความอยากรู้ทิ้งหัวข้อสนทนาเกี่ยวกับ QC ที่เรียกกันเต็มๆว่า Quality Control หรือโครงการควบคุมคุณภาพซึ่งปัจจุบันบริษัททั้งใหญ่และเล็กจะถือเป็นหัวใจในการปรับปรุงตัวเองเพื่อการแข่งขันอย่างขมักเขม้นไว้ชั่วครู่ ไม่หรอก สงครามตอบพลางเอ่ยชื่อกระทรวงที่เรืองบุญทำงาน ผัวเขาเป็นด็อกเตอร์ซะด้วยสิแต่ไอ้เรื่องจะอยู่กันได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นกับอะไรพรรค์นี้สักเท่าไหร่เหมือนกันแหละจริงมา อีกฝ่ายหนึ่งนิ่งเพื่อนร่วมบริษัทจึงล้อ ช็อกไปเลยหรือไง บุเรศยิ้มจืดๆฟันขาวตัดกับผิวสีคล้ำดวงหน้าค่อนไปทางสี่เหลี่ยมในตาสีน้ำตาลเข้มมีแววมุ่งมั่น เปล่าหรอกเพียงแต่คิดไม่ถึงเท่านั้นเอง เขาตอบเสียงเบาลงไป อย่าได้ไม่ถึงเดือนมั้ง จริงนะเหรอ บุเรศคราง มีหน้า ทำไม ผมว่าตาแกเศร้าๆไงก็ไม่รู้ สงครามหัวเราะ คงไม่ใช่เศร้าเพราะคิดถึงผัวที่เพิ่งเลิกนี่หรอก ผู้พูดว่าและแล้วจึงตัดบท เฮ้อผมเองก็รู้แค่งูงูปลาปลาที่เขาโจทย์กันเท่านั้นแหละเรื่องจริงจะเป็นยังไงฟังยังไม่ถนัดแต่นายว่าตื่นเต้นโลดโผนยิ่งกว่านิยายหรืออะไรทำนองนั้นน่ะละ ชายหนุ่มผิวเข้มนิ่ง ไหนว่าจะปรึกษาเรื่อง QC ไง สงครามถามขำๆเลยกลับมานั่งซึมเพราะหนังชีวิตซะแล้ว ผมนึกไม่ถึงน่ะ อีกฝ่ายหนึ่งตอบพลางส่ายหน้า อ๋อแกชื่อเฉิดเหรอ เป็นเลขาคุณพันกิจผู้จัดการฝ่ายบุคคล เพื่อนแจกแจงพลางยิ้มเมื่อมองหน้าคนนั่งใกล้ซึ่งออกเสียงเหมือนละเมอ เอาสงสัยอะไรเกี่ยวกับ QC Circle ก็ว่ามา บุเรศหัวเราะเพราะรู้ว่ากำลังถูกยั่ว โธ่นี่ยังอยู่ระหว่างพักหน้า เดี๋ยวคุณกลับกี่โมงอะ ผมว่าผมจะนั่งเขียนรายงานอยู่ที่นี่เลยเผื่อติดขัดยังไงจะได้ถามคุณได้ ไม่มีอะไรติดขัดหรอกนะคุณถ้าสมาชิกกลุ่มร่วมมือกันแล้วก็ไม่มีอะไรยาก สงครามว่า นับตั้งแต่เริ่มใช้ QC แล้วเนี่ยบริษัทเจริญขึ้นแยะเลยไอ้จิตใจจริงๆของแต่ละคนนั้นน่ะเราอาจยกระดับไม่ได้แต่พอต่างก็มีผลประโยชน์ร่วมกันขึ้นมาแล้วมันก็เกิดความรู้สึกผูกพันใช่ไหมล่ะครับแทนที่จะยักยอกข่าวของของบริษัทกลับไปให้ลูกเป็นการส่งเสริมความทุจริตก็หันกลับมาจริงใจต่อกัน เสียงของผู้พูดชักดังขึ้นแต่พอรู้สึกตัวก็เหลียวไปรอบๆมีพนักงานอื่นทั้งหญิงและชายกำลังเดินเข้ามาหาหนังสืออ่านเพื่อเสพอาหารสมองหลังเสพอาหารหวานข้าวเสร็จสิ้น คุณได้ยินข่าวผู้จัดการใหญ่บริษัทสมานพันธ์ถูกปลดไหมล่ะก็นี่แหละ ฤทธิ์ที่ทำเคืองจ้างคนมากความหมดเปลืองแยะจนบริษัทเจ๊งนั่นแหละแต่พอเปลี่ยนผู้จัดการเป็นคุณรุ่งโรจน์ก็เห็นไหมล่ะฮะดีวันดีคืนตีตื้นขึ้นทันตาเลยเชียว บุเรศอยู่ในตำแหน่งนายช่างคุมฝ่ายผลิตดังนั้นเขาเองจึงไม่ค่อยประสีประสาเรื่องงานบริหารสิ่งที่สงครามนำมาบอกเล่าเป็นหัวข้อสนทนายามได้พบปะกันจึงนับว่าเพิ่มพูนความรู้เรื่องโลกภายนอกโรงงานที่เขาจำต้องคลุกอยู่แม้ว่าหัวใจของงานนี้คือการผลิตก็จริงแต่หัวใจของการผลิตก็คือการขายและการซื้อด้วยเหมือนกันธุรกิจถือว่าถ้าการผลิตการขายการซื้อการบริการดำเนินไปด้วยความราบรื่นตามเป้าหมายพนักงานมีความปลอดภัยมั่นคงในการทำงานสำนักงานมีความสูญเปล่าทางด้านค่าใช้จ่ายในอัตราต่ำนั้นคือความสำเร็จของธุรกิจ ผมว่าระบบ QC นี่น่าจะเอาไปใช้กับหน่วยงานราชการมั่งนะว่างั้นไหมอ่ะ สงครามหาเรื่องต่อไปเรื่อยๆหน่วยราชการนี่แหละตัวการแห่งความหมดเปลืองละเพราะแต่ละคนก็มักจะถือว่านี่ไม่ใช่ของเขาชิบหายเท่าไรก็ช่าง คุณขืนรับราชการแล้วก็ลูกน้องเกลียดตายเลย บุเรศพูดหัวเราะหัวเราะ ผมรับไม่ได้หรอกราชการน่ะผมทนทำอะไรเช้าชามเย็นชามไม่ไหวสมองเราดีๆก็เลยกลายเป็นหม้อยัดขี้เลื่อยคุณเอาหรืออย่างนั้นน่ะไม่ต้องดูอื่นไกลหรอกคุณพวกทำงานอำเภอนี่แหละเขาเคยรับผิดชอบการทำงานของเขาบ้างหรือเปล่าของง่ายๆอย่างบัตรประชาชนนี่ผมไปทำบัตรประชาชนเสียเวลาแม่ง สงครามชักเริ่มโมโหขึ้นมาไรๆ ก็มันชวนให้ปวดหัวตั้งสองเรื่องซ้อนเลยนี่คุณหนแรกเราไปถ่ายรูปทำบัตรน้อยดันเสียแต่ก็ไม่ยักแจ้งให้เรารู้ว่ารูปเสียพอถึงเวลารับบัตรถึงค่อยๆบอกว่ารูปเสียต้องถ่ายใหม่ผมก็เลยถามมันว่าถ่ายอีกแล้วจะเสียอีกไหมโอ้โห ยั่วจังเลยเอาพอรูปติดหันมาตรวจตัวสะกดชื่อนามสกุลนั่นไหมล่ะกูว่าแล้วตัวสะกดผิดจังเบอร์เลยสระอีเป็นสระอีสอสาราเป็นสอเสือผมเลยถามดังๆดังลั่นอำเภอเลยว่าที่ทำการของคุณนี่ตั้งขึ้นมาเพื่อรับใช้ประชาชนหรือก่อความเดือดร้อนให้ประชาชนครับตอบทีสินี่ขนาดผมมีการศึกษานะถ้าเป็นยายมียายมาตาสีตาสาจะว่าไงเสียเวลาทำมาหากินเสียค่ารถเที่ยวไปเที่ยวมาตั้งเท่าไหร่แหม มันอึ้งกันไปทั้งอำเภอเลย แต่ท้ายที่สุดก็พึมพำ อีกหน่อยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยคงดีขึ้น ผู้ฟังอดขำท่าทางเอาเป็นเอาตายของคนเล่าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะนั่งเขียนรายงานอยู่ตรงนี้แหละถ้าไงแล้วก็จะเดินไปกวน บุเรศบอกเมื่อได้เวลาเข้างานตอนบ่ายดังนั้นพอถึง 5 โมงเย็นเฉิดจึงได้พบเขาอีกครั้งที่ลานจอดรถด้านหลังบริษัทเตรียมจะเดินทางกลับโดยรถรับส่งพนักงานเขายืนอยู่กับสงคราม สวัสดีนะคะ หญิงสาวทักทาย พรุ่งนี้คงได้พบกันอีกแล้วมั้งครับ เขาพูดยิ้มยิ้มหล่อนไม่ตอบรับ หมู่เนี้ยพวกหนุ่มๆทั้งโสดและไม่โสดมาจะไกลเข้ามาใกล้เฉิดมากหน้าหลายตาขึ้นกว่าเดิมแต่เพราะยังเกรงใจพันกิจซึ่งเปรียบเสมือนเสือประจำถ้ำทำท่าดูแลห่วงเหยื่อผู้ที่และเล็มจึงยังไม่กล้าก้าวเข้ามาเต็มที่ เฉิดปลายยิ้มให้สองหนุ่มขณะไขกุญแจประตูรถ เปล่าหรอกหล่อนก็ยิ้มไปอย่างนั้นเองแหละแท้จริงแล้วใจยังเหงา ยังกันดารความชื่นมื่นเหมือนเคยเพียงแต่รู้หน้าที่เท่านั้นเองว่าตัวหล่อนมีหน้าที่อะไร รอเพื่อนนะคะ หล่อนบอกเมื่อก้มตัวลงโยนกระเป๋าถือไว้ที่เบาะหลัง บ้านอยู่ทางเดียวกันกลับด้วยกันทุกวัน ให้ผมกลับด้วยก็จะดีหรอก สงครามเปรยทีเล่นทีจริงเฉิดเลยแกล้งทำไม่ได้ยิน